อันนี้มาถึงแล้วครับ จังหวัดอะไร มหาสารคาม มาตั้งแต่กี่โมง
บ่ายโมงกว่ามั้ง
บ่ายโมงกว่าโอ้มาด้วยกันสองคันเหรอเนี่ย โอ้ยขอบคุณมากเลย
ไม่น้องน้องกลับมาพอดี
น้องมาอยู่ไหน พี่อยู่ไหน อยู่ปทุม
มาหัวหน้าเขามา
อ๋อพาพี่เข้ามา นี่มาแล้วหนูรู้จักหนูได้ไง
ก็ดูในนั่นไงในอะไร YouTube
ใน YouTube ใน Facebook เหรอ วันนี้จะมาทำอะไรเนี่ย
ก็จะมาให้ทำความสะอาด
อ๋อทำความสะอาด นี่นะป๋าถึงเร็วมากนะ เชียงราย เมื่อกี้เชียงรายโทรมาเพิ่งถึงพิจิตรเออเชียงราย วันนี้มีเชียงราย มีป๋ามหาสารคาม แล้วก็มีขอนแก่น ขอนแก่นออกมาตอนทุ่มครึ่งแล้วป๋าถึงโคตรไวเลยป๋ามาตั้งแต่กี่โมงนะ
บ่ายโมงกว่ามั้งตอนโทรอ่ะ
อ๋อตอนป๋าโทรหนูประมาณบ่ายโมงครึ่งเออนี่โหนี่ถึงแล้วนะครับนี่มาใครเนี่ย มาคนเดียว เห็นหนูไปเปิดโรงแรมให้เนี่ยนี่ข้างๆเลยป๋ากินข้าวยัง
ยังมีร้านไหม
มีนี่ร้านข้าวเยอะแยะเดี๋ยวพาไปกินพาไปร้านข้าวก่อนก็ได้ เออ นี่มาด้วยกัน นี่ <laughs> ขอบคุณมากนะครับป๋าเดี๋ยวหนูเปิดโรงแรมให้ ไปป๋าจะไปกินเองปะล่ะแล้วค่อยมาหาหนู